ສະບາຍດີ สวัสดีครับ โอเคทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนไปชมความอ่าล้ำหน้าของประเทศไทยอีกแล้วนะทุกคน นั่นก็คือรถบัสไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ซึ่งก็เป็นฝีมือของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย บริษัทเชิดชัยอุตสาหกรรม หรือว่าที่คุ้นๆหูกันก็คือเชิดชัยทัวร์นั่นเองนะ จะมีเป็นใดๆก็ไปเบิ่งไปชมนำกันนะ คลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณช่องวิวดันการันตีนะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเพิ่นหลายๆนะ ซึ่งอยากจะบอกว่าบริษัทอ่าเชิดชัยทัวร์นี่เนาะ เพิ่นก็ได้ตอนโควิดที่ผ่านมาเพิ่นก็แบบรู้สึกว่าเข้าขั้นวิกฤตคือกันนะ ต้องใช้คำว่าเจ๊เกียว เพิ่นชื่อว่าเจ๊เกียว ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ เพิ่นก็เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะแกร่งมากๆเลยนะ ถือว่าหญิงแกร่งแห่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะ พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสก็ว่าได้นะ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าบริษัทรถไฟฟ้าในประเทศไทยนี่ค่อนข้างจะมีหลายแบรนด์มากๆเลย ก็จะมีเป็นอะไรทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ รายละเอียดของคลิปต้องขอขอบพระคุณเจ้าของช่องเพิ่น แล้วก็ขออนุญาตนำคลิปมา react ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ให้อ่าคนที่ยังบ่ทันได้เห็นนะ ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ไปเบิ่งกันเลยทุกคน
อันนี้คือโครงสร้างของเราที่ว่าผ่านการทดสอบ test ล้มของ
Test ล้ม
ครับเวลารถทัวร์เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุมันจะคว่ำก่อนเขา
อ่ะ
test โครงสร้างตัวเนี้ยที่ดูว่ามันจะไม่ก่อให้เกิดความอันตรายกับผู้นั่งครับ
อ๋อนี่ไงฮะนี่ตัวรถออกมาแล้วนี่คือเป็นรูปเป็นร่างก็คือพอเราเห็นจากโครงสร้างนะครับเอามาประกอบคือปกติไม่เคยเห็นค่ายที่ผลิตรถบัสทำเบาะเอง
เชิดชัยเราทำเองทั้งระบบจริงๆครับ
โอ้โหอันนี้คือขึ้นรูป
ครับ
ตั้งแต่เชื่อมเองเลยป่ะฮะ
เชื่อมเองด้วยครับเรามีหุ่นยนต์เชื่อมครับ
อ๋อนี่ก็คือใช้หุ่นยนต์เชื่อมอย่างนี้
ครับ
พลิกโฉมเชิดชัยทัวร์จากวิกฤตโควิดติดลบเดือนละเป็นล้านสู่ผู้ผลิตรถบัสไฟฟ้า อี วี สัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันครับโยสวัสดีครับผมผมเบลที่ช่องเวลาการันตีแห่งนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับหรือโคราชนี่เองนะตามมาดูกับที่อู่เชิดชัยนี่เองถ้าใครนะฮะเคยเห็นรูปผู้หญิงคนนี้คนนี้คือเจ๊เกียวนะครับผู้หญิงคนนี้นะรู้จักกันดีในนามเชิดชัยทัวร์ผู้ให้บริการรถทัวร์สายอีสานนะฮะซึ่งวันนี้นะได้เปลี่ยนบทบาทใหม่สู่ผู้ผลิตรถบัสไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำที่อยู่อู่ด้านหลังนี้ด้วยนะครับทำอยู่ตรงนี้นี่เองจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยไป
บ่าวศักดิ์เองก็เพิ่งรู้นะว่าเชิดชัยทัวร์นี่เป็นอู่ผลิตรถอีกเนาะ
และแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณบอสนะครับคุณบอสสวัสดีครับโอ้ได้ข่าวว่านี่คุณบอสเป็นรุ่นที่สาม
ครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
คนรู้จักแต่ผู้หญิงในรูปนะเจ๊เกียวเจ๊เกียวเขาเป็นอะไรกับเราอะฮะ
อ่าเจ๊เกียวก็เป็นคุณย่าผมครับ
คุณย่า
ครับ
นี่เชิดชัยเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
เปิดมาประมาณห้าสิบปีแล้ว
ก็ตั้งสมัยคุณย่า
ใช่ครับ
คุณพ่อแล้วก็มาเป็นรุ่นเรา
ตอนนี้ถึงผมแล้วใช่ครับ
อ๋อ ต้องถามงี้ครับว่าเชิดชัยทำอะไรบ้างนะครับเพราะตอนนี้คนส่วนใหญ่รู้จักแต่ว่าเฮ้ยผู้ให้บริการรถทัวร์วิ่งสายอีสานอ่ะวิ่งบางสายบ้างหน่อย
จริงทุกคน
อ่านอกจากวิ่งรถทัวร์แล้วเราก็ประกอบรถทัวร์เองด้วยครับประกอบตัวถังเอง
อ๋อประกอบตัวรถเอง
ใช่ครับแล้วรถทัวร์ที่วิ่งก็มาซ่อมที่นี่ครับที่อู่
ก็มีบริการซ่อมด้วยตัวเองหมด
ใช่ครับ
ทีนี้คือพี่ได้ยินมาว่าช่วงโควิดเนี่ยผู้ให้บริการรถทัวร์หลายเจ้าเนี่ยคือก็ขาดทุนประสบปัญหาบางเจ้าล้มละลายเลิกวิ่งไปเลยถามหน่อยว่าของทางเชิดชัยเองมีปัญหาไหมฮะ
ของทางเชิดชัยแล้วก็หนักพอสมควรนะเพราะว่าไม่มีลูกค้าเลยก็ขาดทุนไปเดือนละล้าน
อ่า เดือนละล้าน
ครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณสิบสองล้าน
ถูกต้องครับ
มีคิดในหัวไหมแบบแวบๆโอ้โหถ้ามันขาดทุนเดือนล้านเนี่ยเลิกทำอยู่เฉยๆดีกว่าไหม
อืมก็ช่วงนั้นก็ท้อไปเลยนะครับก็มีความคิดอย่างนั้นอยู่เหมือนกันแต่ไหนๆอ่ะคุณย่าทำมาตั้งห้าสิบปีแล้วก็มันก็หยุดไม่ได้แล้วก็ต้องทำต่อ
อ่าเอาแสดงว่าเมื่อก่อนคุณย่ามีมีในหัวเหมือนกันว่าอยากจะเริ่มทำ
ครับ
แล้วตอนนี้คุณย่ายังทำอยู่ไหมฮะ
คุณย่าตอนนี้แกก็ช่วยดูบ้างนิดหน่อยครับแต่แกก็เหมือนวางมือไปเยอะแล้วตอนนี้
และอะไรที่ทำให้เริ่มกลับมาได้ในปัจจุบันนะครับที่ทำให้จากขาดทุนวันนี้เริ่มอยู่ได้แล้ว
ช่วงนั้นก็มารีโนเวทเรื่องระบบการให้บริการลูกค้าแล้วก็ในอนาคตเราจะทำเรื่องรถ อี วี ด้วยครับ
แสดงว่าเป็นรูปแบบใหม่
ถูกต้องครับการบริการที่มีมาตรฐานขึ้นเหมือนลูกค้าก็เริ่มกลับมานะครับ
โอ้โหนี่นะฮะนี่คือการพลิกโฉมกลับมายืนพื้นนะครับเดี๋ยวเราอยากไปดูปัจจุบันก่อนว่าไอ้ที่เราว่าผลิตและซ่อมมันเป็นยังไงที่นี่ทำอะไรบ้างดีกว่าไหม
ดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนทีละส่วนกันครับเริ่มจากส่วนของ
จุดเริ่มต้นของรายการผลิตเนี่ยเป็นที่เก็บ material
เหล็กที่เอามาทำโครงสร้างตัวรถทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
มีทั้งเหล็กแบนเหล็กฉากเหล็กแผ่นเหล็กกล่องเหล็กแป๊บคือมีหมด
ที่เห็นเหล็กเส้นว่าเนี่ยเราก็จะเอามาใส่เข้าไปในจิ๊กอันนี้อันนี้เป็นจิ๊กหลังคา จิ๊กหลังคาซึ่งใช้หุ่นยนต์เชื่อมไม่ได้ใช้คนเชื่อมครับของเรา
อ๋อ อ๋อนี่ใช้หุ่นยนต์เชื่อมนะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ก็คือวางล็อกตำแหน่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็นี่นะครับจะมีหุ่นยนต์โอ้หุ่นยนต์นี่คล่อมเลนมาเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาทำการเชื่อม
ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่ก็แม่นยำ
แม่นยำครับ
อ่าเชื่อมโครงเสร็จแล้วยังไงต่อครับ
หลังจากได้เชื่อมโครงสร้างหลังคาเสร็จเราก็จะเอาเหล็กแผ่นที่เห็นเมื่อกี้เหมือนกัน
อ่า
มามา ปิดหลังคา
อ๋อโครงแล้วก็มาซีลปิด
ครับ
ผิว
ครับ
ให้เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นงานเสร็จหลังคา
ถูกต้องครับ
โอ้งี้ด้านข้างก็ทำเหมือนกันไหมฮะ
คล้ายๆกันครับใช้จิ๊กเหมือนกัน
ก็คือประกอบทำซ้ายทำขวาแล้วก็หลังคา
ขวา หลังคาครับพอประกอบสามชิ้นนี้เสร็จก็จะเอามาใส่กับตัวแชสซีรถรถทัวร์
ตัวจริงนี้ก็แสดงว่ามันก็ต้องยืดหดปลดขยายเพราะว่าเห็นมันมีรถบัสหลายไซส์
อ่าถูกต้องครับอ่า
ตอนนี้มันมีกี่ไซส์บ้างฮะถ้าเป็นตัวบัส
ก็มี หกเมตรมีแปดเมตรมีสิบสองเมตรกับสิบห้าเมตรครับ
ตอนนี้ที่ใช้เยอะนี่กี่เมตรนะที่ผลิตได้
สิบอ่าเยอะๆที่ใช้เยอะตอนนี้สิบสองเมตรครับ
สิบสองเมตรอันนี้คือไซส์รถบัสทั่วไปเลย
มาตรฐานครับ
อ๋อมาตรฐานเลยนะครับโอ้โหก็นี่เอามายึดนะฮะวางด้านข้าง
ครับ
สองข้างแล้วก็หลังคามาประกอบกันนะครับโอ้โหนี่นะฮะตัวจิ๊กนะครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นจิ๊กใช้มือเชื่อมแบบนี้แล้วก็หุ่นยนต์ก็มีแต่ว่าพอดีโดนช่วงโควิดไปก่อนโครงการเลยตอนนี้เบรกไว้อยู่ครับ
อ๋อเลยเบรกไว้อยู่ไม่งั้นนี่ผลิตกระจุยกว่านี้
ครับ ครับใช่นี่อันนี้อันนี้หุ่นยนต์เตรียมเชื่อมแผงข้าง
โอ้โห อ๋อนี่ก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเพราะเมื่อกี้หลังคาเรายังเห็นหุ่นยนต์เชื่อม
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือหุ่นยนต์เชื่อมทั้งสามอันเข้าหากัน
ถูกต้องครับ
อ่าเพื่อเห็นภาพเดี๋ยวเขาบอกว่ามีรถที่ประกอบเสร็จแล้ว
มีอยู่ครับ
อ่าที่กำลังเชื่อมตัวโครงออกมาเลย
ครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลย
ครับ
ไป
อ่าครับก่อนที่เราจะไปดูจุดเริ่มต้นการผลิตนะผมขอ present อันนี้ก่อนอันนี้ผมภูมิใจมากเลย
มันคืออะไรครับคุณบอส
มันอันนี้คือโครงสร้างของเราที่ว่าผ่านการทดสอบ test ล้มของ
test ล้ม
ครับสอบ
ทำไมต้อง test ล้มด้วยฮะ
อ๋อเรื่อง safety ของผู้นั่งนะเวลารถทัวร์เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุมันจะคว่ำก่อนเขา
อ่า
test โครงสร้างตัวเนี้ยที่ดูว่ามันจะไม่เกิดก่อให้เกิดความอันตรายกับผู้นั่งครับ
อ๋อโอ้ยนี่มีวันทดสอบด้วย
ครับ
สิบห้าเดือนเก้า สองห้าหกห้าโอ้ยนี่ประมาณปีกว่าๆเอง
ครับ
ไอ้ อาร์ หกสิบหก นี่มันคืออะไรฮะ
มันคือมาตรฐานการทดสอบของทางยุโรปนะครับใช้โดยทางกรมขนส่งนะครับ
อ๋อก็คือ
เขาระบุมาเลย
อันนี้ต้องใช้รถบัสทุกคันไหมอ่ะ
อ่ามันมันเป็นกฎหมายใหม่ครับรถบัสที่สูงเกินกว่าสามเมตรหกสิบต้อง test ล้มทุกคันนะ
อ่ะ เพราะว่ามันสูงอะเนาะ
มันสูงครับใช่
เวลาเกิดอุบัติเหตุพวกนี้คือมันเทเลย
ถูกต้องครับ
อ่าอุ้ยเดี๋ยวมาดูด้านหน้าหน่อยจะได้เห็นชัดๆอันนี้คือห้องโดยสารจริงๆ
ครับ ถูกต้องครับ
โครงจริงๆอ่านี่ดีนะฮะเราจะเห็นว่านี่คือโครงจริงๆหลังจากที่เราเห็นว่าเขาเอามาประกอบนะก็คือมีด้านข้างที่เป็นโครงสองอัน
โครงจริงเลยครับ ครับ
มีพื้น
ครับ
แล้วก็มีหลังคามาประกอบอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือเขาทำให้มันล้มเลย
ทำให้มันล้มเลยในวันที่ทดสอบอ่ะเขาจะเอาถุงทรายจำลองเป็นน้ำหนักผู้นั่งใส่ไปจนเต็มคัน
อ่า อ่า
แล้วก็จะเห็นโครงตรงเนี้ยเป็น safety zone พอ
อ๋อนี่คือ safety zone
ใช่ครับพอเขาเทล้มอ่ะเขาจะดูว่าโครงสร้างพวกเนี้ยมันเข้ามาในใน safety zone นี้หรือเปล่า คือถ้าเข้ามาใน
อ๋อ
safety zone เนี่ยไม่ผ่าน
อ๋อก็คือมันมีโอกาสที่มันจะทำให้คนอ่ะบาดเจ็บ
ถูกต้องครับ
อ่าก็คือดูตามจุด mark อ๋อนี่ก็คือดูจุด mark นี้ว่าไอ้จุด mark เนี่ยถ้าโครงมันงอ
ครับ
แล้วไม่ไม่ถึง safety zone
ครับ
อ่าคนมันสามารถหลบได้อันนี้ถือว่าปลอดภัย
แล้วก็ทางเชิดชัยเป็นไม่กี่บริษัทที่ผ่านการทดสอบนี้ครับ
โอ้นี่นะฮะเจ๋งมากนะครับมันถึงจะเรียกว่าผู้ผลิตรถบัสสัญชาติไทยได้มาตรฐานนะแล้วกำลังจะไปเทคโนโลยีใหม่อย่าง อี วี ด้วยไป
ครับ
ไปดูรถกันต่อฮะ
โอเคครับณตอนนี้เราจะอยู่เฟสแรกของการผลิตรถทัวร์นะ
อ่าอ๋อนี่ไงฮะนี่ตัวรถออกมาแล้ว
ครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็นรูปเป็นร่างก็คือพอเราเห็นจากโครงสร้างนะครับเอามาประกอบนะฮะแล้วก็อันนี้คือเอามาทำผิว
ผิวใช่ครับ
ปิด body
ครับ
ประกอบเครื่องยนต์
ครับ
อ๋อ นี่ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่
อ่าตัวนี้รถลูกค้าเครื่องยนต์ดีเซลครับใช่
อันนี้คือผลิตให้ใครบ้างอะ
มีผลิตให้เหมือนทัวร์ต่างๆที่อยากซื้อรถหรือตามโรงงานก็ด้วยถ้าเขาถ้าเขาต้องการรถเหมือนรับส่งพนักงานเขาเนี่ย
อ่า อ่า ก็คือเราไม่ได้ผลิตรถใช้เองอย่างเดียวผลิตตามออเดอร์ด้วย
ถูกต้องครับ ครับ
โอ้นี่เป็นเครื่องของอะไรฮะอันนี้เครื่องยนต์ดีเซลของอะไรอะ
อันนี้เครื่องของเบนซ์ครับ
อ๋อก็คือเขาจะเอาเครื่องอะไรมาใส่ก็แล้วแต่ลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้าเลยครับ
แต่เราคือเราตัวประกอบตัว body ออกมา
ถูกต้องครับ
ก็คือเฟสนี้จะเอาตัวรถให้จบ
ใช่ครับโครงสร้างต้องจบเฟสนี้
อ้าวโอ้โหนี่ ถือว่าเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
โอ้โหนี่คือทำรูปข้างหน้านี่เป็นอย่างนี้เลย
ครับตัวตัวหน้ารถเนี่ยเรา custom ตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับ
โอ้นี่นี่ดูเป็นร่องเป็นร่องปกติมันเป็นไฟเบอร์ไม่ใช่หรอเขาทำอ่ะ
อันนี้เป็นแค่เหมือนตัวโครงมันก่อนเพราะว่าทางอู่เราทำไฟเบอร์มาครอบอีกทีหนึ่ง
โอ้นี่เชื่อมขึ้นมาเป็นร่องเป็นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ
ใช่ครับไฟไฟหน้าลูกค้าอยากได้แบบไหนมีรุ่นไหนส่งมาให้เราเราทำให้ได้หมดเลย
โอ้นี่คือ custom made จริงๆนะครับ
ครับนี่คือเข้าเฟสที่สองแล้วเฟสที่สองคือเราจะทำสีแล้ว
จะทำสี
ครับขั้นแรกเราต้องเตรียมพื้นผิว ของรถทัวร์ก่อนที่จะทำสี
อ๋อ
คือเวลาเชื่อมบางทีมันอาจจะมีความร้อนทำให้เหล็กบิดหรือเป็นเป็นรูเป็นรอยอะไรนิดหน่อยเราต้องมาโป๊สีก่อนพอเราโป๊สีเสร็จเราก็ขัดอีกทีนึงแล้วก็ทำสีพื้น
อ่า แล้วก็พ่นสี
ครับก็ก็คือพอหลังจากทำสีพื้นก็มีจะมีงานสติ๊กเกอร์เก็บรายละเอียดแล้วก็พ่นสีเราจะมีตู้พ่นสีสองตู้ในโรงงาน
อ่า
ก็จะลากรถเข้าไปในตู้พ่นสีแล้วเริ่มพ่นสี
อ๋อ อ๋อก็คือนี่ก็คือพ่นแล้วก็อบด้วย
ครับ
จบในตัวเลย
จบในตัวครับ
อ่า
process การทำสีคันหนึ่งใช้ประมาณหกชั่วโมงครับ
ก็ถือว่าอันนี้คือการเตรียมรถจากภายนอก
ครับ
เรายังเหลือภายใน
ครับเป็นงานภายใน
ซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญมากเห็นบอกว่าที่นี่ทำเองหมดทุกอย่างด้วยภายใน
ถูกต้องครับตั้งแต่เก้าอี้ duct แอร์อะไรทำเองหมดเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูลายภายในกัน นี่คือโรงงานทำเบาะเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่าใช่ครับเป็น section หนึ่งของโรงงานอู่เชิดชัยนะที่จะบอกโดยเฉพาะเลยครับ
คือปกติไม่เคยเห็นค่ายที่ผลิตรถบัสทำเบาะเองเต็มที่ก็คือซื้อมา
ครับ ส่วนมากใช่ครับ
อันนี้ยอมทำเบาะเองเลย
เชิดชัยเราทำเองทั้งระบบจริงๆครับ
โอ้โหนี่คือทำตั้งแต่โครง
ครับอันนี้คือชิ้นงานตัวอย่างโครงเบาะเก้าอี้ครับส่วนมากคนคนส่วนมากไม่เห็นหรอกแค่นี้ข้างในมันเป็นอย่างนี้
อ่าอันนี้คือขึ้นรูป
ครับ
ตั้งแต่เชื่อมเองเลยป่ะฮะ
เชื่อมเองด้วยครับเรามีหุ่นยนต์เชื่อมครับ
อ๋อนี่ก็คือใช้หุ่นยนต์เชื่อมอย่างนี้
ครับ
เชื่อมเป็นโครงออกมาอย่างที่เราเห็น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเอาไปทำอะไรต่อฮะ
พอเราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำสี
อ๋อมีลายทำสีนี้ด้วย
มีลายมีลายทำสีครับ
แล้วก็ไปอบออกมาแล้วก็มาประกอบเป็นเบาะอย่างนี้
ครับ ครับ
อย่าบอกนะว่าโฟมกับอันนี้ก็เย็บเอง
ครับ โอ้แน่นอนแล้วโฟมเราทำเองเหมือนกันนะ
โฟมก็ฉีดเอง
ครับผ้าผ้าผ้าเบาะผ้าหนังอะไรเราก็เย็บเองหมดเลยครับ
นี่คือ สุดจริง
ครับ
สุดจริงในผู้ผลิตรถบัสไฟฟ้านะครับนี่คือเบาะที่เราเห็นนะฮะคือไม่มีใครเคยเห็นว่าไอ้สิ่งที่คุณนั่งอยู่ทุกวันคุณใช้รถเนี่ยที่นี่ทำนะครับเห็นบอกว่าเบาะนี่ทนมาก
ทนมากครับเพราะว่าด้ายที่เราใช้เป็นด้ายอุตสาหกรรมฉีกยังไงก็ไม่ขาดแน่นอนครับ
ครับ เพราะมันเป็นรถใช้งานมันก็เลยต้องการที่เป็นแบบเกรดที่มันทนทานหน่อย
ครับ
ทำออกมาโหเห็นมีหลากรูปแบบเลยนะ
ครับ
ทำเสร็จแล้วก็เอาไปประกอบบนตัวรถ
ใช่ครับ
นี่คือกลับมาให้เงินทองรั่วไหลไปไหนเลยนะ
โอ้อยู่ในอู่หมดครับวันนี้
อยู่ในอู่หมดเลยนะครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อครับ
อ่าป่ะ
อ่ะครับณตอนนี้ก็เป็นส่วนสุดท้ายของขั้นตอนการผลิตแล้วจากที่เราเห็นเบาะเมื่อกี้ก็จะเอามาใส่ในรถภายในตกแต่งภายใน
อ๋อก็คือเอามาประกอบนะทั้งหมดเลยเมื่อกี้ทำสี
ครับ ครับ
ตัวถังข้างในเบาะแล้วก็ตกแต่งภายในทำเองทั้งหมด
ครับ ทำเองทั้งหมดครับ
อ๋อนี่ก็คือคันที่เสร็จแล้ว
ครับ
มาถึงตรงนี้แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นรถน้ำมันอยู่
ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้เราพูดถึงอนาคตกันบ้าง
ครับ
แล้วอันไหนคือบัสไฟฟ้าครับ
บัสไฟฟ้าก็นี่นี่เลยครับบัสไฟฟ้ารุ่นรุ่นแรกของเชิดชัยครับ
ไหนไหน อ๋อนี่เลยเหรอฮะ
ครับ
อ๋อนี่คือบัสไฟฟ้ารุ่นแรก
ครับ
อ๋ออันนี้คือบัสขนาดกี่เมตรฮะ
คันนี้แปดเมตรครับ
คือผมถามหน่อยนะว่าเอาไหนๆเราทำธุรกิจมาหกสิบปีเราเริ่มจากสมัยคุณย่าแล้วจนมาถึงปัจจุบันอ่ามาทำรถน้ำมันรับจ้างผลิตพอทีนี้มาเป็น
ครับ
อี วี มันเริ่มยังไงอะ
ก็เนื่องจากเชิดชัยอยากจะผลิต อี วี ให้ได้เร็วที่สุดแล้วเราก็เลยรับแชสซีมาแล้วประกอบตัวถัง
ก็คล้ายๆของเดิมที่เราทำอยู่แล้วก็คือเอาเครื่องยนต์เอาแชสซีอ่าลูกค้าสั่งก็คือเอาโน้ตฮาวตรงนี้มาต่อยอด
ครับ ครับ เอาโนฮานี้ใช่ เราก็ดูจากข้อมูลโครงสร้างของแชสซีเนี่ยแล้วเพื่อไปต่อยอด
อ่ะ
นะครับอันนี้แชสซีรถไฟฟ้าที่เรารับเข้ามานะครับ
อ๋อก็คือซื้อสำเร็จมาอย่างนี้
ครับ
ก็คือมีมอเตอร์แบตเตอรี่
แบตเตอรี่มีแอร์มาในตัวครับอันนี้
อ๋อมีแอร์มาก็มาถึงคือประกอบครอบโครงใส่วิ่งได้เลย
แค่ประกอบตัวถังอย่างเดียวแล้วก็ภายในครับ
โอ้แล้วก็ทำภายในซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้สเปคเป็นยังไงบ้างฮะ
แบตอ่าสามร้อยห้าสิบ
อ่าสามร้อยสิบกิโลวัตต์อาว
อ่ามีแบต กิโลวัตต์มีแบตสิบลูกครับคันนี้
อ๋อนี่นี่นี่ฮะมีแบตสิบลูกนะฮะหนึ่งสองสามสี่อ๋อด้านหน้าสี่ด้านหลังอีกนี่ด้านหลังอีกหกลูกก็เป็นสิบลูก
หกลูก ครับ
แต่เห็นบอกว่าตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์เชิดชัยเหรอฮะ
ยังไม่ตอบโจทย์ครับใช่เพราะว่าเป้าหมายของเชิดชัยอ่ะคือทำรถ อี วี ที่วิ่งจากโคราชไปกรุงเทพโดยการชาร์จแค่ครั้งเดียว
อ่าซึ่งเป็นรถไซส์
สิบสองเมตรครับ
สิบสองเมตรอันนี้คือเป็นรถทัวร์ที่เราให้บริการอยู่
สิบสองเมตร ครับ
ทำไมต้องให้วิ่งได้สามร้อยห้าสิบอ่ะทั้งๆที่ว่าระยะทางมันไม่ถึงอ่ะ
เพราะว่าเราเผื่อการขึ้นเขาและลงเขาแล้วก็ช่วงรถติดด้วยครับครับ
อ่า เราเลยมองว่าสามร้อยสิบ safe safe จะได้ไม่ต้องกังวล
ถูกต้องครับ ครับ
อันนี้คือเราซื้อมาอันนี้ก็จะเอามาใช้ใช่ไหม
อันนี้ก็ใช้ใช้งานจริงเหมือนกันครับใช่จะ
ใช้งานจริงเหมือนกัน
เราจะมาทดสอบ
แต่เห็นบอกว่าพอถ้าทำซื้อมาอย่างนี้สำเร็จไม่ตอบโจทย์
ยังไม่ตอบโจทย์เรามี อาร์ แอนด์ ดี ครับเดี๋ยวเราจะทำเอง
มีให้ดูได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มี อาร์ แอนด์ ดี ทำเองในเมื่อซื้อมาสำเร็จรูปไม่ตอบโจทย์นะฮะจะทำสี โอ้นี่ฮะโซน อาร์ แอนด์ ดี
ครับอันนี้คือแผนก
โอ้
อาร์ แอนด์ ดี ของเชิดชัยครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่านี่คือความลับ
ครับ
นะครับนี่เขาอุตส่าห์เปิดให้ดูนะก็ผมขอเป็นพูดถึงโดยรวมแล้วกันนะครับนี่ก็จะเห็นว่าด้านหลังนี่คือมีบอร์ดกำลังวางแผนดีไซน์มี
ครับ
สาม ดี นะฮะออกแบบ structure ขึ้นมาเมื่อกี้เราบอกว่าเราซื้อโครงสำเร็จรูปมาแล้วมันไม่ตอบโจทย์
ครับ ครับ
อันนี้เราก็เลยจะต้องมาออกแบบโครงสร้างเองนั่นหมายความว่าคันนี้เราต้องทำอะไรเพิ่มบ้างฮะ
คันนี้ก็คือเราต้องออกแบบโครงสร้างแชสซีให้รองรับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น
อันนี้กะว่าแบตเตอรี่สักประมาณเท่าไหร่นะ
คร่าวๆประมาณสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยประมาณนี้นะ
อ่าก็คือให้
นั่นแหละทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นฝีมือของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่ง ต้องขอเรียนเชิญขอแบบบอกตรงๆเลยทุกคนว่าสติได้ยิน แล้วก็ได้เห็นแต่เป็นรถบัส เชิดชัยทัวร์เนาะทุกคน แต่บ่ฮู้เลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังความสำเร็จของเพิ่น และก็บ่ฮู้เลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเพิ่นนี่ เป็น เจ้าของที่แบบอู่ที่ดังแล้วก็สามารถผลิตรถทัวร์เองได้ สามารถเข้ามาแบบซ่อมแซมรถของตัวเอง สามารถผลิตรถให้บริษัทอื่นๆ หรือให้โรงงานอื่นๆก็ได้ นะ อีกอย่างเพิ่นก็ผลิตรถบัสไฟฟ้าใช้เองอีกเนาะทุกคน ถือว่า โอ้ หลายบริษัทอีหลีในประเทศไทย ซึ่งเดี๋ยววาสตีจะนำมาฝากให้ทุกคนได้รับเบิ่งรับชมนำกันเนาะ คลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของช่องเพิ่นหลายๆ เวลดันการันตี ไปละทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ